ปาดโถพี่น้องเอ้ย ป๊าดงามคักงามเนี่ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
โอ้ โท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 
มื้อนี้ก็พามาเก็บ เห็ดเผิ่งหวานคือเก่าจ้าพี่น้อง นี่ แต่ว่าสงสัยรอบนี้จะเป็นเห็ดเผิ่งหวานรอบสุดท้ายแล้วจ้า นี่ เพราะว่ามันเสียวายแล้วเนาะพี่น้อง เอ่ออากาศหนาวจ้ะมาที่นี่ อากาศหนาวแล้ว เนี่ยมันขึ้นกันหนึ่งองศา อัน เนี่ยมันขึ้นกันหนึ่งองศาจ้ะพี่น้อง นี่มันเกิดมองเกาห้องแล้วพี่น้อง เนี่ยมันขึ้นหนึ่งองศาตอนตอนมานี่ก็ประมาณ กันหนาวอยู่จ้ะตอนมานี่กัน หาหกองศาจ้ะพี่น้อง เห็นหัวสมแบบๆจ้ะพี่น้องโอ้ย หัวสมแม่ หัวสมวานเห็ดเผิ่งหวานพี่น้องเอ้ย พูนะ ใหญ่คักใหญ่นี่ เห็ดเผิ่งหวานก็สิว่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ว่ายรอบเป็นรอบสุดท้ายแล้ว คิดว่านะ หนาวแห้งพี่น้อง แล้วมันแดดฝนกะบ่มีแล้วจ้ะพี่น้องฝนหมดละ อันเทิงเขากับหิมะก็ตกแล้วพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดคลิปนี่ ให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาสิได้หลายปานใด อืมพี่น้อง เห็นไหมของแท้ด้วย บ่มากก็เสียดายเนอะจ้ะ เช้านี่เกี่ยวมาก็ไปก็มา จ้ะ ไว้คือเป็นจังซั่นล่ะบัดนี้ อันนั้นจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์ถูกล็อก โทรศัพท์ถูกล็อกอัน คลิปหลายๆคลิปพอกับหายไปนำโทรศัพท์จ้ะพี่น้อง ซ้ำบ่จำ จำไอ้เข้าจำหยังก็บ่ได้จ้ะจำรหัสผ่าน เข้าเครื่องก็บ่ได้โอ้ย อันนี้นี่อีกเครื่องจ้ะพี่น้องอีกเครื่องนึงนี่ ว่าแต่มันสิเหมิดพี่น้องบ่ได้หัวตะออกระบาดนี่ จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง คันมาเอาไปก็สิได้โง่ขึ้นมาอีกที่นี่ จ้ะดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้บ่พี่น้อง ขามันรวมๆจ้ะ นี่ หัวส้มพี่น้อง หัวส้มจ้าพี่ดอกหนึ่ง หัวส้มยามนี่ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย พุดะ โอ้ย จ้ะดอกใหญ่ เอาหมดทั้งยวง ก็อยู่สีแบบนี้โอ้ยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย ของแท้ พุดะ อยากออกอะไร มึงเนี่ย ออกบ่ถึกหมอง เขาเอาถุงมาจากมือนี้บ่ได้เอากระตามา ต่อจ้า ส่งเป็นจะลายแท้พุดะดอกนึงพี่น้องโอ้ย ป้านี่ มานี่รอบที่สี่แล้วพี่น้องบ่ทำให้ผิดหวังอีหลี เพีย ตัวจะออก จ้ะเฮ้ย ของแท้คักขนาด นี่ก็ อันนี้เห็ดผึ้งอีหยังนี่ บ่แม่นเห็ดผึ้งเด้อพี่น้องเห็ดอิหยังบุ ต่อจ้ะไป ต่อกัน เฮ้ยคักหลาย ตาฮักแฮงพี่น้องเอ้ย จ้ะ ดอกน่ารักน่ารัก ใส่ถุงไป แดดส่องตายพี่น้องโอ้ไม่เห็นหง มีอีกปะ เห็นแล้วจ้าพุ่นดอกหนึ่ง ตั้งเธอเรืออยู่พุ่น นี่ ดอกนี้ก็สวย แต่สงสัยจะไม่รอดจ้านี่ดอกนี้ หาลมจ้ะพี่น้อง ปาด ดอกงามงามดอก ปาดปาดปาดพี่น้องเอ้ย เนี่ย ของแท้ อืม โถโถโถ บ่งามสิไปใส่ ตั้งเทิงเรื่อง พี่น้องเอ้ยเก็บแป๊บเดียวสิเต็มถุงแล้ว พี่จ้าดอกหนึ่ง เฮ้ย พี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกไปก่อนจ้านี่ แต่ว่าน่าจะบ่ได้หมดทุกดอกพี่น้องขาโลม อันนี้ก็โลมนี่ จ้ะ งามๆ ปาดพี่น้องพุ่นน่ะ สามดอก เอาไหม จ้ะตบหัวไหม โอ้ พุ่นน่ะพี่น้องวาย คักแน่แท้ อึ๊บโอ้ จ้ะ ของแท้แท้ จ้ะเต็มเต็มเลยพี่น้องได้หลายแล้ว มาแป๊บเดียวมาถึงชั่วโมงจ้ะ สิมาตาดีคักพี่น้องเอ้ย มันก็อยู่แอบแอบดอกห้วย ไม่ตีถึกอีหยังเลยนี่ แดงปิดเลียนเลย โอ้แต่ถือดอกไม้พี่น้อง นี่ มึงดูแห้งแล้วจ้ะ นี่ แม่ตาดีคักกระดอกกระเดีย นี่ จ้ะ เฝ้าละ เย็น แดดสองมือ พี่จ้ะดอกหนึ่ง อยู่ข้างกันพี่น้องโอ้ยเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่โอ้ยบ่ทันจ้ะนี่ เน่าละ จ้ะเท่าละเอาไว้นี่ บ่เป็นหยัง เฮาได้หลายดอกปลานี่ ปาด พี่น้องเอ้ย ปุ๊ด ปาดงามคักงามแน่ พี่น้อง โถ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  งามแท้ ก้าวเข้ามาปึ๊บพอปั๊บพี่น้องเอ้ย มารอบนี้บานเต็มป่าจ้ะพี่น้องเอ้ย พูดอะ คักหลายคนดอกหนึ่งตั้งหลังจะบานเพอเวอร์เพเว มาเป็นยังจ้ะเฮาได้หลายแล้ว ป่านนี้เฮาก็ได้หลายแล้วจ้ะให้มันเป็นเสื้อต่อไป นั่นหนึ่งดอก รอดไหมเนาะ ลุ้นกันพี่น้องหนึ่งสองสาม อืม เกือบ โอ้ยขาวจั๊วะ แต่ขาหนาจะไม่ได้แล้วจ้ะนั่นขา เสียนขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะปาดขาที่หลังจ้ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยได้หลายแล้วพี่น้องบ่ทันได้อัน บ่ทันได้ถึงชั่วโมงอยู่ เก็บเอาเก็บเอาอีดีมาปลานี่ ปานไม่ได้มาเก็บเห็ดจ้ะโอ้ย ปากแข็งหนาว ปาดโถ ของแท้ ดอกนี้ จ้ะ มารอบนี้ขานั่งบ่ใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ ขานั่งน้อยๆหัวแห้งๆเพราะมันหนาวแล้วจ้ะ พุดะเอ้ย ป้าดงามคักพี่น้องเอ้ย ถูกถูก จ้ะ ถูกถูกถูก แต่ว่าสีก็จะเป็นเพื่อจังใบใบนี่หายากยากดอก จ้องจนปวดตาพี่น้องเอ้ย ป้าดมันแม่นเห็ดผึ่งบ่นี่พี่น้อง โถโถโถ โพดโพหัวบักแตงแท้ จ้ะ แม่นบ่ แม่งนี่ พุดะมีลูกน้อยอีก ปาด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 โถ อืม ปาดพี่น้องเอ้ย ของแท้ นี่จ้ะว้ายของแท้ เฮ้ย จ้ะ นี่ดอกนี่ ลูกมัน ปาดปาดปาดโถ ของแท้ เอา ดอกนี่คือยังตะขาพี่น้อง แม่งนี่ พุดะโอ้โหขาล่างพี่น้องเอ้ย หัวไปใส่แล้วพุดะ โถโถโถ ไว้นี่จ้ะ อ่อนซ่อนได้เนาะ เอาไม้จ้ะพี่น้องกลับคืนว่าไม้ นี่ดิ ลูกนาง ไหนบ่ อมน้ำจ้านี่ บ่ได้จ้ะบ่เอา อืม เมื่อกี้นี่ปิดคลิปไปแล้วจ้าพี่น้องมาที่นี่เห็นหัวนางแล้ว พี่หัวนาง พี่จ้า เอายังใหม่ๆอยู่ดิพี่น้อง นางยังหนุ่มๆอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเอาหัวไปต่อให้นางก่อน คิดว่าหัวดอกนี่แหละพี่น้องโอ้ยเสียดายเนาะพุทธะ พี่จ้า คิดว่าดอกนี่ล่ะ นี่สิอยู่ประมาณนี้เนาะ สัตว์เตะมันจ้าพี่น้อง ตัวยังว่าได้เตะนาง เอาไว้นี่ละ เดี๋ยว ปกไว้ก็จ้า สุดยอด น่าจะบ่ได้จะซองดอกนี่พี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ขอตัดจ้ะนี่ ดอกนี้บ่เอามันจ้ะนี่มันขึ้นล่าแล้ว ปิดไว้ มาล็อตนี้มันเกิดว่างามแล้วจ้ะพี่น้อง มันจะไหวแล้ว จ้ะพี่น้อง เก็บแล้วลืมถ่ายจ้ะพี่น้อง ลืมถ่ายซะเบิ่งเก็บมันหลาย คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้จ้าเฮาก็สิอั่น จ้าดอกหนึ่ง เฮาก็สิอั่น อ่าเอิ้นหยังล่ะ เฮาก็สิอั่นหนูก็สิเฮ็ดคลิป อันโอ้ เฮ็ดคลิปอ่า อันนี้อิหยังเห็ดอิหยังน้อนี่พี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายหัวส้ม แน่นอนเลย แม่นบ่ งามหลายพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนำกันจ้ามันสิแลบ่ คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง อัน อันนั้น อันคลิปขาตัดขาก็สิแยกไปอีกอันหนึงจ้าพี่น้อง ป๊าดอ่อนงามคักแท้โถ่ จ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย หัวส้ม มันเกิดงามเพราะจำได้เป็นสีแบบนี้ แต่ว่าบ่เอาแต่เพื่อความมั่นใจ เราไม่เอา เพื่อความมั่นใจเฮาก็บ่เอานะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย เป็นคือกันจ้านี่เฮาปาดออกมาทางในแล้วนี่ สีก็ซึมเริ่มออกคือกัน เป็นตาแซ่บให้ บอกเขาได้แล้วเมื่อกี้พี่น้อง แต่เขาก็สิไปตัดขาแยกต่างหากเป็นคลิปหนึ่งแล้วจ้ะ นี่พี่น้อง สวยๆได้เต็มถุงแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไปสักนี้แล้วจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยจ้ะพี่น้องอัน อันพ้อกันคลิปตัดขาเห็ดจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า